วหรอมายัง เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาทุกคนมันมีคนโทรเข้ามา เราไม่ได้ขีด ไม่ใช่ คืออย่างนี้เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาเมื่อกี้ มีคนโทรเข้ามานะทุกคน ขอบคุณครับ ถ้วยรางวัลอันนี้มันเป็นของขวัญอันใหม่ของ TikTok หรือเปล่าทำไมเตยไม่เคยเห็นเลยอะ โอเครู้เรื่องไม่ใช่เน็ตเธอคือมันมีคนโทรเข้ามา มีคนโทรเข้ามามันเลยสตันนิดนึง ค้างได้น่ารักจริงเหรอ ต้องใช้ซูมเท่านั้นมาก่อนมาก่อน มีคนแบบว่าบอกเตยเยอะมากว่าเตยหน้าคล้ายเจสซี่ ซูมินซูมาล <laughs> พี่เตยสวยมากขอบคุณนี้ค่ะ หวัดดีค่ะ พี่เตยใช้ลิปของอะไรคะ เป็นลิปของเจ้านางนะคะวันนี้หูใช้ไปเยอะอะ ใช้ไปหลายตัวมากเลยสวยมากค่ะผู้ชายด้วยกันยังเขินเดี๋ยวนะ คือเตยเป็นผู้หญิงไงว้ายปากกาลัง โอ้ my god ขอบคุณค่ะบ้านมหาเฮง คือที่เลยค่ะบ้านมหาเฮงคือที่เลย บอกเลยว่าโอ้โหแบบสุดปังอลังการละ ขอบคุณบ้านมหาเฮงมากๆเลยนะคะ